คุณคิดว่าน้ำที่พวกเราใช้ทุกวันนี้มาจากไหน มันเริ่มจากหยดฝนที่ตกลงบนผืนป่า ไหลสู่ลำธาร และออกไปยังแม่น้ำสายต่างๆ ป่าไม่ได้มีแค่ดิน แค่ต้นไม้ หรือสายน้ำ ไม่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือไม่ แต่เราก็ได้ยินเสียง กฎหมายทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ ทำให้ป่าอยู่ได้ ทำให้คนอยู่ได้ คนสมดุลป่าสมบูรณ์ นี่คือความสวยงามของธรรมชาติ ที่ได้รับการดูแลรักษาเพื่อคงไว้ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ และมันจะไม่สวยงามเช่นนี้ หากไม่มีการจัดการที่ดี
ดีครับเก่งเป็นไงบ้างขึ้นมาเหนื่อย
ก็เหนื่อยครับ แต่พอได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ แล้วก็เห็นบรรยากาศของสองข้างทางก็ทำให้ลืมความเหนื่อยไปได้เลยครับ
แล้วเป็นไงบ้างได้มากี่ครั้งละ
เท่าที่จำความได้น่าจะประมาณสองครั้งครับ แล้วก็ตั้งแต่สมัยยังเด็กๆอยู่เลยครับ
ถ้าสมัยเด็กๆสมัยนั้นเนี่ยป่าอาจจะไม่ได้อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เยอะแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นถ้าเก่งเห็นเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีชุมชนหมู่บ้านนะครับซึ่งเขาเขาก็อยู่มาตั้งแต่เดิมนะครับแล้วก็ปัจจุบันพรบอุทยานตัวใหม่นะครับพรบอุทยานสองห้าหกสองเนี่ยนะครับพรบอุทยานแห่งชาติเรามาวางแผนในการบริหารจัดการนะครับว่า คนพวกนี้นะประชาชนเนี่ยแหละที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็ต้องใช้ทรัพยากรนะครับในเรื่องของการเป็นอยู่ของเขาในแต่ละหมู่บ้านเนี่ย ก็เลยนโยบายหลักๆเลยนะครับในเรื่องของ park policy คนอยู่ได้ป่าอยู่ได้
ผมก็ว่าอยู่นะครับว่ามันดูแปลกหูแปลกตาไปเลยทีเดียวครับ แต่ว่าแต่ระบบการจัดการ Park Policy เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับอุทยานแห่งชาติครับ
เรื่องของ park policy ตัวนี้ก็คือในเรื่องของพรบอุทยานตัวใหม่ ที่ที่เกิดขึ้นมาซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมการวางแผนบริหารจัดการร่วมกัน นะครับการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับใช้แบบยั่งยืน ก็เดี๋ยวจะพามาดูในเรื่องของการจัดการขยะนะครับก็ จริงอุทยานชาติดอยอินทนนท์นะครับก็จะมีมาตรการตั้งแต่เริ่มแรกนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยยังไงเขาก็ต้องมาซื้อมากินพกอะไรต่างๆเข้ามาเรารณรงค์ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของงดโฟมงบพลาสติกเข้ามาแล้วส่วนมาตรการอีกอย่างหนึ่งที่ว่าได้ทำมาอย่างต่อเนื่องทุกแหล่งท่องเที่ยวจะมี นี่ครับเป็นจุดของพัก ในการทิ้งขยะจากนักท่องเที่ยวโดยการคัดแยกเรียบร้อยลดขยะที่เราจะนำไปทิ้งให้กับบ่อขยะเหลือจากที่ว่าถ้าเราไม่ได้มีการบริหารจัดการเนี่ยลดลงเหลือไม่ถึงครึ่ง
และผลตอบรับของนักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างครับ
ผลตอบรับดีมากครับเดิมเคยเมื่อก่อนอุทยานเนี่ยปัญหาใหญ่เลยนะครับก็คือเรื่องของขยะ นักท่องเที่ยวเขาก็ทิ้งไปอะไรต่างๆพอเรามีการบริหารทั้งหมดตั้งแต่เข้ามาออกไปแล้วเกือบหมดสิ้นเลยในเรื่องของปัญหาเรื่องการขยะ
แบบนี้ก็ดีเลยนะครับที่นักท่องเที่ยวเห็นความสำคัญกับเรื่องขยะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเที่ยวยังไม่มีจิตสำนึกเนี่ยผมว่าแหล่งท่องเที่ยวที่สวยๆจะต้องเต็มไปด้วยกองขยะอย่างแน่นอนครับ
ใช่ใช่ครับ มีอีกอย่างที่อยากบอกกับเก่งการที่จะเข้ามาท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยก็คือในเรื่องของความเท่าเทียมการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติโดยทุกคนจะได้เข้าถึงเหมือนกันหมด
มันคืออะไรล่ะครับ
ก็คือในเรื่องของอารยสถาปัตย์นะครับก็คือ ทางที่จะให้สำหรับบุคคลคนพิการหรือว่า ผู้สูงอายุนะครับสามารถใช้รถเข็นหรืออะไรต่างๆเพื่อขึ้นไปในจุดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็แผนของกรมอุทยานนะครับคือทุกอุทยานเนี่ยทั่วประเทศจะมีการก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาคารสิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำก็จะต้องมีสิ่งนี้ก็คืออารยสถาปัตย์ควบคู่ไปกับการสิ่งก่อสร้างเพื่อในการที่ว่าทุกคนได้เข้าถึง เดิมทีนะครับมันเป็นทางเดินแบบขั้นบันไดอย่างเดียวเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ พอทางกรมเราเนี่ยในเรื่องของความเท่าเทียมของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเราก็มีการปรับปรุง
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้สูงอายุหรือว่าบุคคลคนพิการใช้รถเข็นนะครับ ในการที่จะขึ้นไปเพราะทางเดินเส้นนี้เนี่ยเป็นทางเดินที่จะไปถึงจุดสูงสุด
ครับ
แดงสยามนะครับ นักท่องเที่ยว ที่มาทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้เขาก็จะมาโดยรถเข็นนะครับก็มาเรื่อยๆแล้วก็มาจอดรถตรงนี้เลยพักรถถ่ายรูปได้เลยนะครับก็คือ
ครับ
ถือว่ากรมอุทยานก็ได้ทำเพื่อเพื่อในเรื่องของความเท่าเทียมตามนโยบายของกระทรวงตั้งแต่แรกด้วย
ครับ
ในการบริหารจัดการของอุทยานชาติดอยอินทนนท์เนี่ยในเรื่องของ Park Policy ก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วม ส่วนร่วมตั้งแต่ในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับวางแผนอะไรต่างๆจนมาสู่การมีส่วนร่วมในการที่จะดูแลเรื่องของนักท่องเที่ยว นะครับโดยที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับมีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วก็ช่วยกันดูแล
แสดงว่าชาวบ้านในพื้นที่มีส่วนสำคัญมากๆในการช่วยดูแลอุทยานแห่งชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีส่วนสำคัญมากๆครับประชาชนที่ก็อยู่ทั้งหมดนั่นแหละที่เรามาคุยในเรื่องของของว่าเขาอยู่มาเขาช่วยดูแลทรัพยากรเขาใช้ทรัพยากรคนอยู่ได้ป่าอยู่ได้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปด้านในนะครับแล้วไปพบกับผู้นำเที่ยวท้องถิ่นนะครับไกด์ซึ่งเป็นชาวม้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นทางศึกษาธรรมชาติเกี่ยวแม่ปันนะคะ ต้นน้ำตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สูงสุดของประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าจุดตรงนี้ก็จะคล้ายๆเป็นหลังคาบ้าน ให้แก่พี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ เพราะว่าดอยอินทนนท์แห่งนี้จะมีต้นน้ำร้อยๆกว่าที่นะ เดี๋ยวมันก็จะไหลไปรวมตัวด้วยกันค่ะ กลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่ได้เนาะ ก็จะเป็นต้นน้ำของแม่น้ำปิงหรือว่าแม่น้ำเจ้าพระยาได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาได้สามกิโลแล้วเนาะ พี่ก็จะสรุปให้น้องฟังหน่อยนะ แต่สรุปของพี่ก็จะคล้ายๆกลองหน่อยนะคะ สิ่งมีชีวิตที่เป็นเหมือนมิตรมีอยู่มากมาย ต้นไม้เขียวชื่น ร่มรื่นเรียงรายให้ร่มเงาเย็นสบายเย็นใจเย็นตา สรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนก่อเกิดและเกื้อกูล ภายใต้วัฏจักรธรรมชาติ เพราะมีป่ากักเก็บน้ำ เพราะมีน้ำจึงมีชีวิต จึงต้องอาศัยทักและพร้อมความเข้าใจ ป่าแม่แห่งนี้เป็นของขวัญที่ล้ำค่า ที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้คนไทยได้ชื่นชม แม้มนุษย์อย่างคนเราอาจจะสร้างและทำเองคงไม่ได้ แต่ธรรมชาติสร้างและทำได้ เราจะอยู่ตรงนี้ช่วยกันปกป้องและรักษา
หัวใจสำคัญของ parkpolicy คือชุมชน นะฮะเรายอมรับว่าเรามีชุมชนอยู่ในพื้นที่และชุมชนนะครับ จะสามารถที่จะวางแผน บริหารจัดการนะครับการใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะครับ วางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินวางแผนการแผนพัฒนาชุมชนร่วมกับทางทีม เจ้าหน้าที่ส่วนส่วนราชการนะครับเพื่อ ให้ชุมชนตรงนั้นอยู่ ควบคู่กับป่าอย่าง ยั่งยืน
ในฐานะนักท่องเที่ยวอย่างผม การได้เห็นภาพธรรมชาติสวยงามเช่นนี้ ถือว่าคุ้มค่าและเป็นกำไรชีวิตอย่างหนึ่งเลยครับ แต่เบื้องหลังธรรมชาติที่สวยงามเช่นนี้ มันคือการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติ ตามพรบอุทยานแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะผมคิดว่าสิ่งสำคัญของการจะรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ สิ่งแรกก็คือ การให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดและตัดสินใจร่วมกัน และภาพตรงหน้าผมก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าทุกทุกอย่างมีลมหายใจ ไม่ต่าง จับมือก้าวเคียงไปภายใต้ตะวันดวงนั้น เพราะทุกชีวิตคือเรื่องเดียวกัน